ครับไปต่อกันที่อีกหนึ่งพื้นที่นะครับ โดยทางจังหวัดนครพนม เปิดปฏิบัติการจู่โจมตรวจค้นกวาดล้างยาเสพติด โทรศัพท์เคลื่อนที่และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องภายในเรือนจำครับ ที่เรือนจำกลางนครพนม นายปราชญาอุ่นเพชรวรากร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ปล่อยแถวการปฏิบัติการจู่โจมตรวจค้นกรณีพิเศษ Big Cleaning Prison นะครับ โดยได้นำเจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงกว่า สองร้อย นายจากปกครองจังหวัด หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง ตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองสามหก สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน และเจ้าหน้าที่เรือนจำกลางนครพนม เข้าจู่โจมตรวจค้นผู้ต้องขังและพื้นที่ภายในเรือนจำกลางนครพนม เพื่อตรวจหายาเสพติด โทรศัพท์มือถือ และสิ่งของต้องห้าม สิ่งของที่ไม่อนุญาตให้ผู้ต้องขังมีและเก็บรักษาไว้ในเรือนจำ สุ่มตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดผู้ต้องขังจำนวนกว่า สองร้อย คน ซึ่งไม่พบสารเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายครับ